สวัสดีค่ะ มาพบกับวีเจนัตตี้นะคะ ในรายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้ก็จะพาเพื่อนเนี่ยไปหม่ำของแสนอร่อยแบบสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนค่ะ แต่ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงและน่าทานขนาดไหน เราเข้าไปเช็คเทรนด์ข้างในกันเลยค่ะ ร้านนี้ก็คือร้าน Crepes Co ค่ะ บรรยากาศนะคะดูสบายๆ เหมาะกับการนั่งชิลๆ แต่ที่เก๋ไม่เหมือนใครนะคะ ก็คือร้าน Crepes Co ถือเป็นร้านอาหารเมดิเตอร์เรเนียน pure ๆ แห่งแรกของกรุงเทพเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นร้านแรกที่เชี่ยวชาญการทำเครปในเอเชีย ซึ่งคงความอร่อยมากกว่า 13 ปีทีเดียวค่ะ ว้าว น่าภูมิใจจริงๆค่ะ ที่วันนี้เราได้มาเยือนที่นี่ และสาขานี้นะคะ ก็เป็นสาขาน้องใหม่ ที่ตึกเอกทองหล่อค่ะ โหนัตตี้ก็ได้ดูเมนูแล้วนะคะ ทุกคนคะ จะบอกว่าน่าทานมากๆ ยิ่งถ้าเป็นเครปเนี่ยมีถึง 300 ชนิดเลยนะคะ นี่ยังไม่นับรวมสลัด อาหารโมร็อกกัน Spanish แล้วก็กรีกอีก เพื่อนๆเข้าใจนัตตี้หรือยังล่ะคะว่ามันเลือกยากขนาดไหน เพราะว่าทุกๆอย่างน่าทานมากจริงค่ะ เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูแรกค่ะที่เราจะมาเรียกน้ำย่อยกัน เมนูนี้ชื่อว่าเครป supreme ค่ะ ซึ่งเป็น signature ของที่ร้านนี้เลยค่ะ เอาใจคนชอบอาหารเช้าโดยเฉพาะมีทั้งไข่ เบคอน แฮม แล้วก็ชีส โอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ ว่าแล้วก็ นัตตี้ก็ขอลงมือชิมก่อนนะคะ เราก็มาต่อกันด้วยของหวานนะคะ กับเครปโจเซฟินค่ะ ซึ่งเป็นสูตรมาจากฝรั่งเศสนู่นเลย โอ้ยน่าหม่ำมากๆ ไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้าใครนะคะที่ชอบของหวานเหมือนที่นัตตี้ชอบเนี่ยนัตตี้ก็จะแนะนำว่าให้มากินเครปโจเซฟินที่นี่ค่ะ อร่อยมากๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าอยากลิ้มลองเครปเหมือนนัตตี้นะคะ ก็แวะมาที่ร้าน Crepes & Co ได้ค่ะ วันนี้นัตตี้ก็มีทิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับอาหารที่เพื่อนๆควรกินแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงเวลามีวันนั้นของเดือนค่ะ เราจะต้องกินอะไรบ้างแล้วเราไม่ต้องกินอะไรบ้าง ไม่ อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องติดตามในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
อาการก่อนมีวันนั้นของเดือนเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจมีอาการหงุดหงิดปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้อ่อนเพลีย บางคนมากบางคนน้อย แต่ก็ไม่ควรปล่อยละเลยไปนะคะ วันนี้นะคะนัตตี้ก็มีอาหารที่เพื่อนๆทานแล้วลดอาการเหล่านี้มาบอกค่ะ กลุ่มแมงกานีสได้แก่ถั่วผักและผลไม้โดยเฉพาะสับปะรด ช่วยให้ช่วงวันนั้นนะคะ ผ่านไปได้แบบชิลๆเลยล่ะค่ะ แคลเซียม วันนั้นของเดือนเพื่อนๆเนี่ยควรทานแคลเซียมมากกว่าปกติสักนิดนึงนะคะ เพราะช่วยลดอาการข้างเคียงคาร์โบไฮเดรตอาหารกลุ่มนี้นะคะ จะเพิ่มระดับฮอร์โมนเซโรโทนินค่ะทำให้อารมณ์เราเนี่ยดีและก็แจ่มใสค่ะ และนี่นะคะก็คือ Trend ที่นัตตี้เนี่ยนำมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ แต่ก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ กับกิจกรรม Modess K-pop to you ค่ะ ง่ายๆค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้และส่งมาตามตู้ปนที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ จะมีศิลปินเกาหลีนะคะ มาเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองไทยค่ะ รับรองว่าศิลปินเนี่ยจะต้องเป็นศิลปินที่ทุกท่านเนี่ยรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซี้ของนัตตี้นะคะ ขอบคุณผ้าอนามัย Modess ค่ะ การปกป้องที่สบายกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย